ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะที่ชมคลิป ทำความสะอาด วัด ของ วัดพิชัยญาติ ในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ในภาคเช้าในเวลา สิบโมงครึ่งโดยประมาณก็ ได้ชักชวนพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติ ออกมา ทำความสะอาดวัดวาอาราม เป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็มีพระภิกษุสามเณรออกมาร่วมด้วยช่วยกัน จำนวนหนึ่ง นะก็ได้เห็นประโยชน์ นะของการ ทำความสะอาดวัดวาอาราม นั้น แล้วก็ได้เห็นประโยชน์ของ ความสมัครสมานสามัคคีของพระภิกษุสามเณร ภายในวัดนั้นประการหนึ่ง การได้ทำความสะอาด นะก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญบุญได้ประการหนึ่ง เพราะว่าการทำความสะอาด นะเก็บกวาด นะ กุฏิเสนาสนะตลอดจนถึงภายในพระอาราม นะก็ จิตใจของผู้ที่ทำก็ นะนำมาซึ่งความ นะสบายใจความโปร่งใจ แล้วก็ นะความ นะ ชื่นใจนะให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะที่ได้ นะที่ได้เห็น ดังนั้นการที่ได้ทำความสะอาดและเกิดความสบายอกสบายใจความโปร่งใจ นะและก็ความชื่นใจดังกล่าว นะ ก็ เป็นการแสวงบุญ นะเรียกว่าการ นะ เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดบุญนั้นประการประการดังกล่าว นะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโย นั้นจิตใจของผู้ทำความสะอาด นะวัดวาอาราม หรือว่าที่อยู่ของตนเองนี่ก็ ถือว่าเป็นการนะสะท้อนให้เห็นจิตใจของผู้ที่ทำด้วย ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าผู้ที่ทำความสะอาดวัดวาอาราม นะ จึงเกิดเป็นบุญเป็นกุศลให้กับผู้ที่ทำเอง และก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศลให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ อนุโมทนา เพราะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับพระภิกษุสามเณร ตลอดจนถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ นะชมคลิปนะ ทำความสะอาดของวัดพิชัยญาติ นะขอพลานิสงส์อันเกิดจากการทำความสะอาดวัดวาอารามนะจงให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัย นะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันใดใดๆจะได้มากล้ำกาย และที่สำคัญที่สุดขอท่านทั้งหลาย จงมีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร